ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงแล้วนะคะ หน้าทางเข้าเกาะจิตรกูฏนะคะ ก็จะเป็นตัวสะพานเนาะสะพานเล็ก ยาวข้ามอ่างเก็บน้ำใจกลางเกาะจิตรกูฏนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเดินข้ามกันดู ใกล้หรือไกลเนี่ย
เดินไป
สำหรับใครไหม สำหรับใครที่จะเดินข้ามนะคะก็เตรียมตัวนิดนึงใส่รองเท้าผ้าใบหรือรองเท้าที่ใส่สบายกว่าส้นสูงมานะคะวันนี้ดูรองเท้าน้อง
ไป
พี่เคยข้ามไปไหมคะ
ไม่เคยครับแต่มันตั้งแต่มีเกาะนี้มาก็ไม่เคยครับ
เหมือนกันค่ะ
อันนี้ครั้งแรกที่จะเดิน ใช่แล้ว
ไม่เคยข้ามไปเลย
มากเลยครับ
รูปน่าจะ
สวย ไป ไปเลยครับผมสีมา โครงเครงโครงเครง
สำหรับคนที่เมาเรือนะคะแนะนำ อย่าเลย
เราต้องมา
มันดูเหมือนใกล้ๆเนาะแต่มันก็เดินไกลอยู่
ใช่ ไกลไกล
กิโลไหมอู้
น่าจะได้อยู่ครับนับตั้งแต่สะพานนะปลายสะพาน
ใช่นะตั้งแต่สะพานถึงไป
เนี่ย
ประมาณโล ทดสอบความอดทน
ไปข้างหน้าไปไง
เขาบอกว่าอะไรนะเป็นเกาะคู่รักเขาไปขอพรเนี่ยด่านแรกเลยนะคะทดสอบความอดทน
ไปไป
ข้ามผ่านบอ
ตอนนี้ถึงไหนแล้ว
ถึงครึ่งทางแล้ว
เป็นไงบ้าง
เหนื่อย เหนื่อยมาก เอาไปต่อนะคะ อีกครึ่งทางกับระยะทางอีก โอ้ใกล้ถึงแล้ว
ฟัดไปเนี่ย
ในที่สุดนะคะเราก็ ข้ามมาถึง เกาะจิตรกูฏได้สำเร็จนะคะ
ข้างหลังเป็นปราสาท
อย่าซูมหน้าน้อง
เอา เป็นไงเหนื่อยไหม โอเค ไป
ดูเส้นทางที่ผ่านมาได้
ไกลมากนะครับผมระยะทาง ไปไหน
ไปเทวาลัยค่ะ
ไปยาง ตอนนี้ฟ้าก็ตกเอ้ยฝนฟ้าร้องนะครับฝนจะตก
ไปทางไหน ตอนนี้นะคะเราก็ถึงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่ตั้งอยู่ใจกลางเกาะจิตรกูฏเลย
จิตรกูฏนะครับผมดูกัน
It helps the speaker lead his audience into the scene he describes by creating an imaginary picture.
Usually it's something that moves. Calico. So then, why?
สำหรับวันนี้นะคะ เราก็พามาเที่ยวเกาะจิตรกูฏแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามชมคลิปหน้าของเราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์เพจOTOP อำนาจเจริญนะคะ แล้วเดี๋ยวไม้นะคะจะพาไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดอำนาจเจริญที่ต่อไปอีกนะคะ วันนี้บ๊ายบาย
บายบาย
อยากมีส่วนร่วมมากเลยอ่ะ
บายบายแกะก่อนที่จะกุด